ก่อนนะคะทุกคนค่ะ แคปฮานอยก่อนนะ แป๊บนึงนะคะ แคปฮานอยก่อนนะคะฮานอยวันนี้ฟันที่สี่นะคะเพจหลักแคปแคปฮานอยนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปิดให้แล้วค่ะเปิดให้กราบปู่แล้วนะคะ แคปนะคะเพจหลักนะ เพจสำรองนะคะเพจสำรองแคปฮานอยค่ะ ธูปธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะขอบคุณคุณชุติการวันมูลมากๆเลยค่ะ ธูปเอ่อปู่เปิดแล้วนะคะมากราบปู่ได้นะคะเซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะแถมสบู่ให้หนึ่งก้อนนะคะ มา ทีนี้ ต่อ เอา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 แค่นี้ก่อนเนาะวนนะ จริงๆหนึ่งเป็นคนชอบ คือ จริงๆค่ะเจ้ามือแม่นสุด ถ้ามันอั้นตัวไหนตัวนั้นมา แม่นสุด โอ้ย หาว ใกล้ละ ใกล้ได้เวลานอนแล้ว เซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะแถมสบู่ให้เซตนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีมหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะที่หนึ่งใส่อยู่มหาเศรษฐีแหวนปู่เดี๋ยวต่อให้ค่ะมหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้หนึ่งเส้นมีทั้งตัวผู้และตัวเมียตัวผู้ทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองและนำมาฝากไว้กับตัวเมียมหาเศรษฐีเส้นเดียวได้ในเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จนะคะอ่าแหวนปู่ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ แหวนปู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าขารับแหวนปู่พิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยค่ะแหวนปู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะสวยขึ้นนะคะไม่เห็นนานขอบคุณมากๆเลยค่ะจริงๆแล้วสวยขึ้นไหมไม่ค่ะแต่ว่าแต่งรูปเก่งขึ้น หยอก ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ แหวนปู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งไม่ใช้ครีมค่ะตอนนี้หนึ่งไม่ได้ใช้ครีมอะไรเลยนอกจากเซรั่มตัวเดียว ทาก่อนนอนทาตอนเช้าแค่นั้นเลย ถูกจนข้างบ้านสงสัย เออเดี๋ยวน้องแอดมินไล่ตอบนะคะลูกค้าจ๋า เซรั่มใช้ดีมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยปีเสียนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทจะส่งฟรีนะคะหนึ่งจะวนหนึ่งรอบนะและหนึ่งก็จะให้แคปนอยอีกรอบหนึ่งหนึ่งก็จะปิดไลฟ์นะคะ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี กำไลปู่อนันตทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ เหรียญปู่มหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีแผ่นสวดพลิกดวงชะตาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกระเป๋าปู่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ใครอยากได้นะคะใครอยากได้เซตนี้นะคะเซตนี้นะคะลูกค้าขาจะได้เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยหนึ่งเหรียญนะคะจะได้เหรียญปู่นะคะมหาโภคทรัพย์หนึ่งเหรียญนะคะอันนี้น่าจะครบหนึ่งร้อยคนแล้วแล้วก็จะได้ธูปสิบชิ้นเซตนี้ปกติราคาหกร้อยกว่าบาทหนึ่งให้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งให้เซตนี้ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งให้เซตนี้ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ ซี เอฟ สามเก้าเก้าใครรับพิมพ์ ซี เอฟ สามเก้าเก้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดกระเป๋าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะจ๊ะใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นค่ะ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะอยู่ให้มีความสุขนะมีเงินมีลูกก็พอแล้ว ใช่แล้วค่ะเซรั่มสั่งสองเซตได้ไหมได้ครับเซรั่มใช้ดีมากลูกค้าได้ไปแล้วจะติดใจใช้แล้วจะรู้สึกเลยว่าหน้านิ่มขึ้นหน้านุ่มขึ้น หนึ่งไม่กล้าใช้อะไรเลยนะคะหนึ่งใช้ครีมแล้วหนึ่งเคยใช้ครีมแล้ว แพ้ แคปไม่ทันไม่เป็นไรค่ะพิมพ์พิมพ์แจ้งแอดมินได้ กำไรปู่ได้เลยค่ะกำไรอนันตทรัพย์ค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดมหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ หยกเขียวมีค่ะหยกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ลูกค้าสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้แม่ก่อนจบไลฟ์บอกวันที่จุดธูปปุ๋ยครั้ง เอ่อวันที่หนึ่งจะจุดธูปน่าจะเป็นวันที่สิบหรือไม่ก็สิบเอ็ดค่ะ ประมาณนั้น วันที่ห้าเหรอวันที่ห้าต้องอยู่ที่ว่ามาช่วงไหนค่ะ หยกค่ะ วันที่ห้าถ้าต้องอยู่ที่ว่ามาช่วงไหนลองถามกับน้องแอดมินได้นะคะ มา ฮานอยค่ะลูกค้า
วันที่ห้าเขาไม่มีเหมือนกันนะแก
ฮานอย ให้แคป จะให้แคปฮานอย แต่มันจะแบบ feel แบบลำบากลำบากหน่อย ฮานอยนะคะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอฮานอยครับ กำไรอนันตทรัพย์กำไรปู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ กำไรปู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ฮานอยแคปหน้าจอนะคะ หินถูกหวยค่ะหินถูกหวย กระตุกเหรอคะ นางเอาลิปมาให้หนูแล้วนางไปวางไว้ไหนอะ ฮะ
เอามา
ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยนะคะลูกค้าขาร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่ง เซรั่มแถมสบู่ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีเทรั่มเซรั่มแถมสบู่ค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะจ๊ะใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพค่ะลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นเด้อ แคปไม่ทันไม่เป็นไรนะคะแจ้งแอดมินได้เลยลูกค้ารับอะไรนะคะหรือว่าสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมกับน้องแอดมินได้นะคะ เซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีครับ ใส่แล้วถอดออกมาล้างได้ค่ะพี่พี่นา ช่วงเช้าเหรอ น่าจะได้เจอค่ะถ้าช่วงเช้า เดี๋ยวแอดมินตอบนะคะแม่วรรณภานะคะ เรื่องกลุ่มเอ่อเรื่องกลุ่มที่หนึ่งถึงห้าร้อยหนึ่งแจ้งหลายรอบแล้วแล้วหนึ่งก็จะไม่ได้แจ้งซ้ำนะคะเพราะว่าแอดมินแจ้งซ้ำตลอดเลยแต่ว่าลูกค้าไม่อ่านกันเนาะ หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะใช่แล้วค่ะเซรั่มลูกค้า เซรั่มสิบมิลลิลิตร ค่ะเซรั่มสิบมิลลิลิตร
ลิฟต์อยู่ไหนอะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ช่วงนี้ไม่เห็นน้องอาร์มเลยอีอาร์มลาออกไปแล้วค่ะ
ลิฟต์อยู่ไหน
ไล่ออกไปแล้วค่ะอีอาร์มอะ
มาดู วางไว้ตรงไหนวะ
ใคร
ถามนั่นแหละว่าลิฟต์ไปไหนมันเอาไว้ตรงไหนมันบอกวางไว้ตรงนั้น วางไว้ตรงไหนวะ
ฮานอยวันนี้ค่ะฮานอยวันนี้เน้นรอบปกติและ วี ไอ พี ค่ะฮานอย ฮานอยเน้นรอบปกติและ วี ไอ พี ค่ะ หยกค่ะหยกสองร้อยเก้าสิบเก้าเซรั่มสบู่คนท้องใช้ได้ค่ะ หยกเขียวสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ แหวนปู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะและแถมธูปให้แหวนปีเสียหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วอยู่ไหน ไหน ระหว่างไว้นี้ใครจะเห็น
ใครเอามาทำ
ใครจะเห็น
เขาไม่
ไอเก่ง
กูล้างล้างรถ
ฮะ
ล้างเอ็กแม็ก
ใครล้าง
เขาเลย อาบน้ำให้มันหน่อย
เราก็อาบน้ำ
อะไร
กำไรปู่อนันตทรัพย์เนี่ยจริงๆลูกค้าของแรงมาก ลูกค้าได้ไปกันแบบ ปังอะ
อืมอร่อย
กำไรปู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมถามน้องแอดมินทางไลน์นะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลน์แล้ว ที่รักต้องไปจัดฟันแล้วแหละ โอ้ ขอโทษขอโทษ เรียกที่รักหน้าไลน์เลย เออ
เนี่ยที่รัก
ที่รักของน้อง
อืม นั่งอยู่เนี่ย
โอเค ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่รอบเย็นนะคะรอบเย็นเราเจอกันใหม่นะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาชมขอบคุณทุกคนมากๆนะคะกราบขอบพระคุณครับ